พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดลับนะครับวันนั้นที่เจมนะครับแอบเซอร์ไพรส์ในการแข่งขันนะครับ เอ ไอ ซี สองศูนย์สองสองนั่นเองนะครับโค้ดนี้สามารถใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับวันไหนจะเป็นยังไงถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะก็คลิปนี้วันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามแล้วนะทุกคนนะก็ลงกันเดือดมากๆนะครับแต่ว่าเกิดผมไม่อัปเดตวันนี้ก็ไม่รู้จะอัปเดตวันไหนแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับ เอ ไอ ซี สองศูนย์สองสองนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าอัปเดตพรุ่งนี้มันจะสามารถรับ skin หรือว่าใส่โค้ดได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็พยายามที่จะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาดูหรือยังไงนะครับก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคตอนนี้นะครับผมนะก็สำหรับกิจกรรม skin สายฟรีตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับบางคนที่ยังเข้ากิจกรรมไม่ได้นะครับหรือว่าหาวิธีการรับกล่องจดหมายไอ้แบบว่าของรางวัลในกล่องจดหมายไม่ได้ก็สามารถตามไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นั่นเองนะครับผมก็ลงไว้แล้วเนาะสรุปไว้ทั้งหมดแล้วนะครับสามารถตามไปดูตามไปให้กำลังใจกันได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมงานแข่งกันก่อนเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเออทีม V Gaming นั่นเองนะครับผมนะก็ยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับบางคนที่จะงงว่าเฮ้ยพี่แล้วของรางวัลมันไปไหนหมดนะครับผมนะก็คือของรางวัลที่เจมเขาขึ้นไว้นะครับที่จะแจกเนาะที่มันจะมีตามนี้นั่นเองนะครับก็คือนะครับผมเพชรแดงชิ้นส่วนรูนลูกแก้วคัมภีร์ท่าเต้นตาลเชิญเอ่ออิโมจิแล้วก็ตาลเชิญ skin นั่นเองนะครับมันรับจากตรงไหนนะครับตอนนี้รับได้ถึงไหนแล้วนะครับผมนะจะแจกไหมนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมนะมันสามารถรับได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็มีแบบภารกิจที่ปลดล็อกอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าแบบเออผ่านไปเรื่อยๆแล้วนะครับเจมเขาจะแอบมาปลดล็อก skin ให้หรือเปล่านั่นเองนะครับนะเหมือนการแข่งขัน เอ ไอ ซี หรือว่าการแข่งขันเกี่ยวกับครั้งที่แล้วที่ผ่านๆมาเนาะครั้งที่แล้วก็แบบมีคนดูไม่ถึงเออตาลเชิญโค้ดของ skin Legend เนาะแต่ว่าพอแบบอะไรเงี้ยแบบผ่านๆไปนิดนึงนะครับเจมเขาก็มาแจกโค้ดตาลเชิญ skin เอ้โค้ดเออลุ้น skin Legend นั่นเองนะครับครั้งนี้ผมก็คิดว่า ยังไงนะครับรอติดตามกันได้นะครับผมนะเผื่อมีแบบว่า จี เอ็ม เขาปลดล็อกเออ skin ให้นั่นเองนะครับเพื่อนๆจะได้มารับกันเนาะแต่ว่าผมจะมาสอนวิธีการรับของรางวัลตามนี้ก่อนนะครับผมนะก็คือเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผมนะกดที่ถ้วยเนาะแล้วก็มาที่แลก item นะครับผมนะก็คือมันจะเป็นแบบเดิมเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีคะแนนที่สามารถรับได้ใช่ไหมที่มันมีเหรียญนะครับแต่เพื่อนๆจะสังเกตข้างล่างนะครับที่มันเป็นศูนย์เหรียญนะครับก็คือไอ้ศูนย์เหรียญตัวนี้ทุกคนมันจะเป็นของรางวัลที่เกี่ยวกับดูการแข่งรอบชิง เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมนะอันแรกก็อย่างที่บอกเนาะเป็นเพชรนะครับนี่เห็นไหมทุกคนสามารถแลกรับได้เลยนะครับผมนะเห็นไหม แล้วก็ต่อมานะครับชิ้นส่วน rune นะครับผมนี่ก็ยืนยันไปครับผมลูกแก้วนะครับผมโอเคขณะนี้ถูกส่งหมายปลดล็อกสักครู่นะครับลูกแก้วนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็คัมภีร์ทั่วไปนะครับอีกหนึ่งอันนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับแต่ครั้งนี้ผมไม่รู้ว่ามันกดรับได้หรือเปล่านะกดรับอีกอ่ะอ๋อกดรับไม่ได้นะครับถึงขีดจำกัดการรับแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ทุกคนที่เรารับนะครับผมนะมันจะมีทั้งหมดสี่ขั้นเนาะแต่ที่จริงมันยังเหลืออีกสามขั้นนั่นเองนะครับก็คือท่าเต้นตาอัญเชิญอิโมจิแล้วก็ตาอัญเชิญ skin นะครับตรงเนี้ยต้องมาลองลุ้นดูนะครับว่า จี เอ็ม ไทยอ่ะเขาจะแบบใจดีแจกให้หรือเปล่าได้เลยนะครับเหมือนการแข่งขันที่ผ่านๆมาเนาะแต่ผมเชื่อเลยนะครับว่าเซิร์ฟเวียดนามอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็อาจจะแจกนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเขาได้แชมป์ไปนั่นเองนะครับผมก็อาจจะแจกเนาะไทยก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าเออมันจะ co กันมันจะลิงก์กันแล้วก็จะปลดล็อกตาอัญเชิญ skin ตรงนี้ให้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าตาอัญเชิญ skin ตรงนี้มันไม่ได้แพงอะไรมากเลยนะทุกคนนะมันเป็น skin ระดับ heroic นั่นเองนะครับวันไหน จี เอ็ม ก็อาจจะมีลุ้นที่จะแจกให้เราก็ได้นั่นเองนะครับยังไงขอให้ จี เอ็ม เขาแจกเถอะทุกคนนะเพราะว่าแบบมันไม่ได้แพงเลยนะทุกคนสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็บอกวิธีการรับไว้นะครับผมนะเราก็สามารถเข้ามาดูได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะครับมาเช็คมาบ่อยมาเช็คมาดูกันบ่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็คือโค้ดลับนั่นเองนะครับที่ จี เอ็ม นะครับแอบมาแจกในการแข่งขัน เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้นั่นเองนะครับโค้ดนี้นะครับจะแจกเพียงแค่หนึ่งโค้ดเท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าใส่ได้ทุกคนนั่นเองนะครับผมนะก็ผมได้ทำการคัดลอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาที่หน้ารวมกิจกรรมได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับแลก item code นะครับก็ขึ้นให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็กดคลิกเลยครับผมโอเคก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผมนะมันจะเป็นกล่องลุ้น skin เหมือนกันนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ C E V R Z B Z M W ห้า V B G T เจ็ด K นั่นเองนะครับผมนะจะเป็นโค้ดตามนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แคปแล้วก็ใส่ได้เลยนั่นเองนะครับผมกดยืนยันไปครับผมโอเคครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับโค้ดนี้ก็ใส่ได้ทุกคนไม่จำกัดนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเลยไปวันพรุ่งนี้แล้วไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าเนาะก็ยังไงฝากแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่เออยังไม่ดูหรือว่ายังไงกันด้วยนั่นเองนะครับโค้ดนะครับก็จะถูกส่งเข้ามาในกล่องจดหมายแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือรวมของของรางวัลด้วยน้องก็เดี๋ยวรับเลยกันนะครับผมนี่เพชรที่ผมรับได้นะครับชิ้นส่วนรูนนะครับก็รับได้นะครับที่ผมบอกลูกแก้วนะครับผมแล้วก็คัมภีร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นกล่องแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นกล่อง เอ ไอ ซี Premium นั่นเองนะครับผมนะเปิดเพื่อลุ้นรับตาอัญเชิญนะครับก็จะมีอีโมจินั่นเองนะครับผมแล้วก็ เลือกรับนะครับผมนะโอ้มีเยอะนะทุกคนเปิดเพื่อลุ้นรับตาอัญเชิญอิโมจินะครับผมนะมีอิโมจิเซริก้าไวโอเลตทูเลนนะครับแล้วก็มีตาอัญเชิญ skin Legend ว่ะทุกคนเฮ้ยคุ้มอยู่นะ มี skin เทวนาร์นะครับผม skin โอเมนนะครับ skin เลเลน่าเมโลดี้ skin เนอมีน่านั่นเองนะครับโอ้โหมีทั้งหมด สามสี่ skin เลยนะครับผมมีทั้งหมดสี่ skin นะครับแล้วก็มีพวกชิ้นส่วน rune หรือคัมภีร์อะไรเงี้ยคนก็อันนี้ก็มาสามารถลุ้นกันได้นะครับผมนะบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้การันตีอะไรนะครับแต่ผมคิดว่าก็อาจจะมีบางคนที่สุ่มได้ตาอัญเชิญเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้อยู่ที่ดวงจริงๆแล้วแต่นะครับว่าใครจะได้อะไรไปนะผมก็เอามาแจกให้แต่ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมโอเคกดเปิดไปผมถ้าเกิดผมได้ตาอัญเชิญมานี่ก็คือแบบแอคได้เลยนะครับโอเคครับผมชิ้นส่วน rune อีกแล้วนั่นเองนะครับผมโค้ดตรงนี้นะครับผมผมเพื่อนๆสามารถรีบไปใส่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าใส่วันพรุ่งนี้มันจะสามารถรับได้อีกหรือเปล่านั่นเองนะครับยังไงฝากใส่กันด้วยรีบใส่กันเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็มาพูดถึงกิจกรรมการแจกโค้ดนะครับผมแล้วก็สอนวิธีการรับไอเทมฟรีนะครับผมนะของการแข่งขัน เอ ซี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่ารับยังไงนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูบ่อยๆเนาะเผื่อ จี เอ็ม เขาแอบปลดล็อกมาเหมือนกับแอบแจกโค้ดแบบนี้นั่นเองนะครับเราจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับครบรอบหกปีนะครับสามารถตามไปดูตามไปให้กำลังใจคลิปก่อนหน้านี้ได้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.